ชีวิตบุญวาสนาดี ยามเจ็บป่วยเนาะถ้าเป็นพ่อแม่มีลูกดูแล ถ้าเป็นเมียนะคะมีสามีดูแล เราดูแลเขาเขาดูแลเรานะคะนี่แหละคือชีวิตที่เรามาย้อนมอง การที่เราวิ่งช่วยเหลือทุกๆคนหรือการทำงานนะผ่านมาในช่วงชีวิตที่มีสุขภาพที่แข็งแรงเราจะไม่ค่อยมีความรู้สึกนี้เพราะนั่นคือยังไม่ถึงเวลาตัวเองแต่พอมาถึงจุดกำหนด ถึงจุดจุดหนึ่งอายุมากขึ้นนะ สองลูกเต้าโตแล้วเนาะสามเราเรื่องกายอ่อนแอ ยิ่งทำงานไม่ได้ จุดน้อยใจของคนเราเนี่ยมันมีแม้กระทั่งตัวยายจ๋าเองนะคะทีนี้ไปย้อนนึกถึงหัวอกของพ่อแม่ คนแก่ ที่นั่งรอ ใช้เงินลูก จากคนไกล แล้วเอาไปจุนเจือคนใกล้เอาใจคนใกล้เพื่อหวังที่จะให้คนใกล้ นะคะ ดูแล เป็นตัวแทน ยามเจ็บป่วยแต่สุดท้ายคนอยู่ใกล้ไม่ใส่ใจเหมือนเรื่องราวที่โอ้โหฟังแล้วเจ็บปวดนะคะเงินทองเมียฝรั่งส่งไปสร้างบ้านให้แม่อยู่หวังให้แม่สบายส่งเงินให้ใช้ ก็หวังให้แม่เนาะได้ดูแลรักษาสบายยามแก่เฒ่าในหัวอกชีวิตเมียฝรั่งอันเนี้ยมันเป็นหัวอกเดียวกันแต่ถ้าคนใกล้นะคะ ไม่ทำ ทั้งเงินอยู่ไกลเอาไปบำรุงแม่เอาแต่เอาไปใส่แต่ตัวเอง จนสภาพเมียฝรั่งคนหนึ่งกลับบ้านไปแล้วไปเจอสภาพแม่นอนอยู่เสียผืนหมอนใบ โอ้โหเจ็บปวดหลายๆคนนะคะ เมียฝรั่งเนี่ยไม่ได้กลับบ้านทุกปี และอีกข้อหนึ่งก็คือ แม่ก็ไม่ได้ที่จะเปิดเผยความเป็นจริงเหมือนคุยโทรศัพท์ปัจจุบันจะพูดไม่ได้ว่า เธอไม่ได้เห็นเขาเหรอไม่ได้คุยเขาเหรอ นะคะเพราะโลกปัจจุบันนี้มีโทรศัพท์เนาะแต่คนแก่บางคนเขาก็ไม่มาใส่ใจตรงนี้นะสำหรับยายจ๋านี่แม่เนี่ยภาพเห็นทุกภาพแล้วแม่เป็นคนพูดเนาะเราก็เป็นคนวากด้วยแหละนะคะ ในสภาพ พอกลับไปเจอสภาพแม่นอนอยู่กับฉี่กับที่ กับขี้กับเยี่ยวแล้วก็ป่วยมานานนะ โอ้โหบอกเลยนะถ้าเป็นยายจ๋าที่ป้านแตก แต่สิ่งที่มันเป็นมามันก็รวมพร้อมถึง หัวอกคนเป็นแม่ด้วยเนาะปิดบังปิดกั้น ไม่ให้คนไกลรู้อาจจะคิดว่า ไม่อยากให้เราทุกข์ใจแต่ความทุกข์นั้นไปตกอยู่ที่คนแก่ ที่ โอ้โหป่วยหนักขนาดนี้มันเป็นเรื่องที่ รันทดใจนะยายจ๋าอ่านเรื่องราวเรื่องนี้บอกเลย พี่ที่อยู่เมืองไทยนะคะพ่อแม่เนี่ยเอาตรงๆ ถึงคุณจะไม่ใช่หาเงินหาทองมาช่วยแต่คุณก็ควรจะดูแลในส่วนหนึ่งเพราะก็เป็นพ่อแม่เดียวกัน แต่นี่มาฟังในความรู้สึก กับคำพูดและ การทำร้ายความรู้สึกของคนแก่ ทั้งๆที่รู้นะโอ้ยคือเจ็บปวดได้ขนาดนี้ทำไมถึงได้สร้างกรรมให้กับตัวเองนะ กับแม่ได้ขนาดนั้นนะยายจ๋าขอบอกเลยพี่เจ้าของเรื่อง เขาพี่จะมาด่าว่าพี่เป็นคนเนรคุณ นะ เพียงแค่เรื่องที่ทางที่เราซื้อไว้ เนาะระหว่างจะอยากได้อยากยึดในส่วนนั้นไม่เราไม่ใช่เนรคุณเราไม่ได้ทำผิดกับใครคนที่ทำผิดให้เขารับไปถึงแม้เขาจะแช่งด่ามาเราไม่ได้รับหรอกพี่โอ้ยฟังแล้วปวดใจ นะ เงินทองส่งไปแต่สภาพแม่สุดท้าย เห็นอยู่อย่างอนาถาจมขี้จมเยี่ยวแล้วยังมารู้อีกว่า ป่วยเป็นมะเร็งมานาน ทั้งๆที่เงินทองส่งอยู่ เนาะ หัวใจคนเฒ่าก็อึดหน้าดู แต่ในข้อนึงก็นี่แหละ นะคะ ชีวิตถึงเวลา ของเขา ถือว่าพี่ทำดีที่สุดเจ้าของเรื่องนะคะทำดีที่สุดที่ได้ก้าวไปดูแลแม่ ในช่วงชีวิตสุดท้าย ท้ายสุด โลกตั้งใจเปิดให้รู้ความเป็นจริงเทวดาตั้งใจเปิดให้พี่ได้เห็นและพี่ได้ทำดีจนนาทีสุดท้าย นะและได้เห็นนะต่อไปนี้ไม่มีพ่อไม่มีแม่ พวกเขาตัดเราตั้งแต่แรกเราก็ปล่อยวางเข้าไป อย่าไปใส่ใจ เพราะไม่มีใครแล้วเรานี่แหละสบายอย่าไปเอาความทุกข์นี้เก็บไว้ในหัวใจนานนะพี่นะ ยายจ๋าขอเป็นกำลังใจพี่น้องคะรอติดตามชมคลิปยาวโอ้โหฟังแล้วเจ็บปวดสะท้อนใจนะ สาธุสาธุบุญยายจ๋ายังดีนะคะยายจ๋ายังคุยกับพี่น้องรู้เรื่องหนึ่งสองเราเป็นเงินเขาเป็นแรง เขาเป็นแรงเขาวิ่งดูแลให้ เราก็ยังรู้สึกว่าอ่ะทำคนละหน้าที่ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งกระป่าต่างคนต่างอาศัยและหนึ่งปัจจัยสำคัญคือพ่อแม่คนเดียวกันนะไม่ใช่แค่แม่เราพ่อเรา เนาะมันก็ต้องย่อมเสียสละแต่บอกตรงๆเลยนะการเสียสละคนเมืองไทยดูแลคนแก่ดูแลพ่อหรือแม่ที่เมืองไทย คนอยู่ไกลเมียฝรั่งเนี่ยตัวยายจ๋าเองเนี่ยไม่รู้คนอื่นจะคิดยังไงนะจัดแจงนึกถึงทุกเรื่องราวยายจ๋าเคยเจอเคยผ่านมาแล้วกับชีวิตพ่อป่วยต้องวิ่งโรงพยาบาลพิษณุโลกนะคะยายจ๋าต้องดูทั้งครอบครัวพี่ชาย ครอบครัวน้องชายคือใครไปก็ต้องดูแลเพราะว่านึกถึงลูกคนคนหนึ่งหัวหน้าผู้นำไม่ได้ทำงานเนาะแล้วเงินจะมาไหนจุนเจือให้ลูกที่กำลังเรียนอยู่นะแล้วก็ครอบครัวแม่ เจอมาแล้วถึงได้บอกไง วันนี้พ่อแม่ยังแข็งแกร่งยังปากดีนะน้องๆมาใหม่ ปล่อยได้ปล่อยนะเขายังสู้ไหวเขาไม่ปล่อยให้ตัวเองตุยหรอกนะแต่ถ้าพ่อแม่อายุมากหรือแก่เฒ่าไปแล้ว เนาะเจ็บป่วยแล้วเราไม่มีเงินช่วยเหลือ อันเนี้ยเรายิ่งจะเป็นบาปคาใจของเราเอง คิดให้ดีนึกถึงจุดปัจจัยสำคัญช่วงปัจจุบันถ้าเราทำได้เหมือนกับส่งเงินให้ใช้ เราส่งได้ 5,000 หรือ 10,000 ไม่เดือดร้อนเราก็ปล่อยไป อย่าคิดเสริมเติมกิเลสอย่าคิด เพื่อที่จะให้เขาสบาย ทั้งที่แรงเราไม่มีเพราะ ปัจจัยความเป็นจริงมันยังมีอีกหลายอย่าง มันยังมีอีก มากมายที่เราจะต้องดูแลเพราะ พ่อแม่จะต้องแก่ชราลงไปทุกวันและเงินที่จะต้องดูแลคนแก่ นะคะก็คือตัวเรา เพราะเราอย่างน้อยเราก็โชคดี จะได้ทำงานหรือไม่ได้ทำงานเราก็มีเงินตรงนี้เนาะเพื่อไว้เสริมให้เรานึกถึงนั้นถึงนาทีสุดท้ายใครจะว่าใครจะด่าใครจะพูดยังไง นะ อันนั้นไม่สุดปัจจัยไม่ใช่จุดปัจจัยสำคัญที่จะมาทำให้เราทุกข์ใจให้คิดถึงว่าเราทำดีที่สุด เราทำสุดๆทั้งชีวิตของเราแล้วนะคะ การเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาแต่มันถึงเวลาเจอจริงๆทุกคนก็เสียใจ นะคำว่าพ่อแม่เนาะไม่ หนีกันไม่พ้นกันสักคน แต่ก็อยากให้พี่ๆหรือทุกคนที่เจอประสบการณ์แบบนี้ ทำใจและเข้มแข็งชีวิตเราต้องอยู่และสู้ต่อไปและชีวิตเราเป็นผู้ให้ อย่าได้ เอาคำแช่งด่า ที่มันไม่ใช่ตัวเรา มาทำให้ตัวเอง ขุ่นข้องหมองใจเลยนะทุกคนอันนี้พูดจากใจขอเป็นกำลังใจพี่เนาะทั้งพูดทั้งเขียนทั้งร้องไห้ในความรู้สึกนะคะ ช้ำเสียใจสุด เหมือนกับเราทำอะไรเสียเปล่าไปเลยในชีวิตแต่ไม่เปล่าหรอกฟ้ามีตาสวรรค์มีตาสิ่งที่ดลบันดาลมา จูนใจเราก็คือสามีที่ดีดูแลเราในตอนนี้นะทุกคนนั่นแหละ เพราะความดีของเราเราไปอยู่ที่ไหนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถึงแม้เราจะทุกข์ใจยากมันก็เป็น สวรรค์วัดใจแรง ใจเราว่าจะผ่านพ้นไปได้ยังไงสุดท้ายพวกเราก็ผ่านพ้นไปได้นะสู้ๆกันนะคะขอเป็นกำลังใจนี่เยจาก็มีเทวดาอยู่ข้างกายนะคะ <laughs> สามี ดูแลเมียยามเจ็บป่วย เนาะ แค่นี้ก็สุขใจและเราก็ต้องดูแลเขาเช่นกันนะทุกคน